สัญญาณบ่งบอกว่าคุณกำลังอยู่ในกระบวนการตื่นรู้ 1. อาการปวดเมื่อยตามร่างกาย โดยเฉพาะบริเวณคอ บ่าและหลัง อาการเหล่านี้เป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในระดับ DNA ของคุณ ขณะที่เมล็ดพันธุ์แห่งคริสตัลกำลังตื่นขึ้นภายในตัวคุณ สิ่งนี้จะผ่านไปเช่นกัน 2. ความรู้สึกเศร้าลึกๆ โดยไม่มีเหตุผล คุณกำลังปล่อยวางอดีตของคุณจากชีวิตนี้และชีวิตอื่นๆ และสิ่งนี้ทำให้เกิดความรู้สึกเศร้า มันเหมือนการย้ายบ้านที่คุณอยู่มาหลายปีไปสู่บ้านใหม่ แม้ว่าคุณจะต้องการไปอยู่บ้านใหม่ แต่ก็มีความเศร้าใจในการทิ้งความทรงจำ พลังงานและประสบการณ์ของบ้านหลังเก่า สิ่งนี้จะผ่านไปเช่นกัน 3. ร้องไห้โดยไม่มีเหตุผล คล้ายกับข้อ 2 ข้างต้น การปล่อยให้น้ำตาไหลเป็นสิ่งที่ดีและมีสุขภาพดี ช่วยปลดปล่อยพลังงานภายในเก่าๆ สิ่งนี้จะผ่านไปเช่นกัน 4. เปลี่ยนงานหรืออาชีพอย่างกระทันหัน เป็นอาการที่พบได้บ่อยมาก เมื่อคุณเปลี่ยนแปลง สิ่งต่างๆรอบตัวคุณก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วย ไม่ต้องกังวลกับการหางาน หรืออาชีพที่สมบูรณ์แบบในตอนนี้ สิ่งนี้จะผ่านไปเช่นกัน คุณกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน และคุณจะสามารถเปลี่ยนงานได้ จนกว่าคุณจะพบงานที่เหมาะกับความหลงใหลของคุณ 5. ตัดขาดจากครอบครัว คุณเชื่อมโยงกับครอบครัวทางสายเลือดของคุณผ่านกรรมเก่า เมื่อคุณทำลายวัฏจักรแห่งกรรม ความผูกพันของสายสัมพันธ์เก่าๆ ก็จะคลายลง คุณจะรู้สึกเหมือนกำลังตีตัวออกห่างจากครอบครัวและเพื่อนๆของคุณ สิ่งนี้จะผ่านไปเช่นกัน หลังจากช่วงระยะเวลาหนึ่ง คุณสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ใหม่กับพวกเขาได้ หากสิ่งนี้เหมาะสม อย่างไรก็ตาม การเชื่อมต่อจะขึ้นอยู่กับพลังงานใหม่ โดยไม่มีการเชื่อมโยงทางกรรม 6. รูปแบบการนอนหลับที่ผิดปกติ มีโอกาสที่คุณจะตื่นขึ้นมา หลายคืนระหว่างตี 2ถึงตี 4 มีงานมากมายเกิดขึ้นในตัวคุณ และสิ่งนี้มักจะทำให้คุณตื่นขึ้นมาเพื่อหายใจ ไม่ต้องกังวล หากคุณไม่สามารถกลับไปนอนหลับได้ ให้ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง จะดีกว่านอนอยู่บนเตียง และกังวลเรื่องต่างๆของมนุษย์ สิ่งนี้จะผ่านไปเช่นกัน 7 ความฝันที่รุนแรง สิ่งเหล่านี้อาจรวมถึง ความฝันเกี่ยวกับสงครามและการต่อสู้ ความฝันเกี่ยวกับการล่า และความฝันเกี่ยวกับสัตว์ประหลาด คุณกำลังปลดปล่อยพลังงานภายในเก่าๆ อย่างแท้จริง และพลังงานเหล่านี้จากอดีตมักถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของสงคราม การวิ่งเพื่อหลบหนี และข้อผิดพลาด สิ่งนี้จะผ่านไปเช่นกัน 8 สับสนทางร่างกาย ในบางครั้งคุณจะรู้สึกสับเปลี่ยนพื้นที่ ด้วยความรู้สึกว่าคุณไม่สามารถวางเท้าทั้งสองข้างบนพื้น หรือคุณกำลังเดินอยู่ระหว่างสองโลก ขณะที่สติสัมปชัญญะของคุณเปลี่ยนไปสู่พลังงานใหม่ ร่างกายของคุณบางครั้งก็ช้าลง และอยู่ข้างหลัง นั่นคือมันตามไม่ทัน ใช้เวลากับธรรมชาติให้มากขึ้น เพื่อช่วยสร้างพลังงานภายในใหม่ สิ่งนี้จะผ่านไปเช่นกัน 9 พูดกับตัวเองมากขึ้น คุณจะพบว่าตัวเองพูดกับตัวเองบ่อยขึ้น ทันใดนั้น คุณก็ตระหนักว่าคุณคุยอยู่กับตัวเองมา 30 นาทีแล้ว มีการสื่อสารระดับใหม่ทั้งหมดเกิดขึ้นภายในตัวคุณ และคุณกำลังประสบกับส่วนยอดของภูเขาน้ำแข็ง ด้วยการพูดกับตัวเอง การสนทนาจะเพิ่มขึ้นและลื่นไหลขึ้น สอดคล้องกันมากขึ้น และมีข้อมูลเชิงลึกมากขึ้น คุณไม่ได้กำลังเสียสติ คุณเป็นเพียงผู้ตื่นรู้ที่กำลังเคลื่อนเข้าสู่พลังงานใหม่ 10 ความรู้สึกเหงา แม้ว่าคุณจะอยู่ในกลุ่มคน คุณสามารถรู้สึกเหงาและห่างไกล คุณอาจรู้สึกอยากหลีกเลี่ยงกลุ่มชนและฝูงชน ในฐานะผู้ตื่นรู้ คุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่อ้างว้างและศักดิ์สิทธิ์ แม้ว่าความรู้สึกเหงาจะทำให้เกิดความวิตกกังวล แต่ในช่วงเวลาเช่นนี้ ก็ยากที่จะบอกคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ความรู้สึกเหงาเหล่านี้เกี่ยวข้องกับข้อเท็จจริงที่ว่า ผู้นำทางของคุณได้จากไป พวกเขาอยู่กับคุณในการเดินทางทั้งหมดของคุณ ในทุกช่วงเวลาของพวกเขา ถึงเวลาแล้วที่พวกเขาจะต้องย้ายออกไป เพื่อที่คุณจะได้เติมเต็มพื้นที่นั้นด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของคุณเอง สิ่งนี้จะผ่านไปเช่นกัน ความว่างเปล่าภายในจะเต็มไปด้วยความรักและพลังงานจากจิตสำนึกแห่งพระคริสต์ของคุณเอง ผู้เขียนไม่ปรากฏชื่อ ด้วยรักและแสงสว่างมิเชลไพรซ์ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ